ทีนี้เมื่อวานนี้นะครับจุดสำคัญในไลฟ์อีกพื้นที่หนึ่งเนี่ยต้องไปที่ชลบุรีเลยนะ
โอ้โหเมื่อวานนะ
โอ้โห
เมื่อวานคนใส่เสื้อเหลืองกันไปฟังปราศัยเวทีรวมไทยสร้างชาติกันแบบล้นหลามมากนะคะ
ครับ คือชลบุรีเนี่ยให้ข้อมูลนิดหนึ่งนันทิยาถ้าคนที่ติดตามการเมืองเนี่ยโอ้โหนี่ภาพมุมสูงนะ
อืม
ไม่ใช่ภาพใกล้ๆภาพมุมสูงก็จะ พอจะจำกันได้ว่าชลบุรีเป็นเมืองที่คนนี่มีความตื่นตัวทางการเมืองสูงเพราะว่าโดยสภาพเศรษฐกิจเองอะไรเองเนี่ยนะครับก็ มีความเข้มข้นเศรษฐกิจคนก็อยู่ในวงจรธุรกิจใหม่ๆเยอะนะการรับรู้ข่าวสารต่างๆในยุคหนึ่งเนี่ยสมัยที่กระแสของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยขึ้นสู่กระแสสูงเนี่ย ชลบุรีผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์สามารถชนะยกจังหวัดเลย
อื
นะ
มอืม
สามารถที่จะ ฝ่าด่านอิทธิพลบ้านใหญ่เนี่ยผู้สมัครหน้าใหม่หลายๆคนชนะยกจังหวัดหมายถึงช่วงหนึ่งนะช่วงที่กระแสพันธมิตรสูงๆเนี่ยนะแต่ว่าเอาละการเมืองมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะแต่เมื่อวานนี้ก็เห็นภาพแบบนี้นะครับ
ค่ะ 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 โอ้เมื่อวานนี้ก็คึกคักมากเลยนะคะเราไปดูบรรยากาศกันตั้งแต่ช่วงที่ แกนนำของรวมไทยสร้างชาติลงพื้นที่กันที่ตลาดหนองมนกันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะก่อนที่จะไปดูบรรยากาศตอนช่วงค่ำนะคะเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะแล้วก็แกนนำของพรรคนะคะคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคคุณสุชาติชมกลิ่นนี่ไม่มาไม่ได้เลยนะคะต้องมานะคะหัวหน้าทีมนะคะแล้วก็คุณธนกรวังบุญคงชนะคุณเศรษฐกลอัฏฐาวงศ์นะคะแล้วก็อีกหลายคนก็ไปลงพื้นที่กันที่ตลาดหนองมนนะคะพร้อมกับผู้สมัครทุกคนของพรรคเลยนะคะ
ฮะ แล้วของพื้นที่
พอไปถึงพลเอกประยุทธ์ก็ได้ทักทายกับผู้ที่มาต้อนรับนะคะจากนั้นก็ได้สักการะศาลเจ้าแม่อาเนียวพระโพธิสัตว์กวนอิมไม้หอมนะคะจุดธูปนะคะถวายส้มนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็เดินหาเสียงตลาดหนองมนค่ะท่ามกลางกองเชียร์นะคะตะโกนลุงตู่ขออภัยพี่ตู่สู้ๆนะคะ
อันนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
มีทั้งพี่มีทั้งลุงอ่ะนะคะพี่ตู่สู้ๆลุงตู่สู้ๆนะคะบรรยากาศคึกคักมากแล้วก็ท่านก็ยังได้แวะร้านทองของแม่ยายของคุณสุชาติด้วยนะคะแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ของคุณสุชาติก็คล้องพวงมาลัยอวยพรให้กับพลเอกประยุทธ์ให้ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยค่ะ